จากความสำเร็จในการสร้างเครื่องบินโดยสารของจีนลำแรกอย่าง Comac C919 ที่สามารถผลิตและขึ้นบินเชิงพาณิชย์ได้สำเร็จเมื่อไม่นานมานี้ แต่รู้หรือไม่ว่าจีนมีความพยายามที่จะสร้างเครื่องบินโดยสารมาเป็นเวลายาวนาน ซึ่งเจ้า Shanghai Y10 ก็เป็นหนึ่งในจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์การบินของจีน ซึ่งมันจะมีเรื่องราวความเป็นมาอย่างไร ติดตามชมในคลิปได้เลยครับ เครื่องบิน Shanghai Y10 หรือหยุน 10 แปลตามตัวว่า Transporter 10 เป็นเครื่องบินโดยสารลำตัวแคบ แบบมีเครื่องยนต์ 4 เครื่อง ซึ่งพัฒนาขึ้นในช่วงทศวรรษ 1970 โดยสถาบันวิจัยอากาศยานเซี่ยงไฮ้ เครื่องบินลำนี้ใช้เครื่องบินรุ่น 707-320C ของโบอิ้งเป็นเครื่องบินอ้างอิง โดยออกแบบตามข้อบังคับการบินของรัฐบาลกลาง แต่เนื่องจากระหว่างการพัฒนา เครื่องยนต์เทอร์โบแฟน WS8 ที่กำหนดให้เป็นเครื่องยนต์หลักตามแผนไม่สามารถใช้ได้ เครื่องบินต้นแบบจึงเปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟน Pratt & Whitney JT3D7 ซึ่งซื้อมาเป็นเครื่องยนต์สำรองสำหรับเครื่องบิน Boeing 707 ของ CAAC ห้องโดยสารสามารถกำหนดค่าให้รองรับผู้โดยสารได้ 178 คน แบ่งเป็นชั้นประหยัด 149 คน และ 124 คน ในห้องโดยสารที่มีทั้งชั้นธุรกิจและชั้นประหยัดผสมกัน โดยมันมีห้องนักบินขนาดใหญ่ สามารถรองรับลูกเรือได้ 5 คน ได้แก่นักบินหลัก นักบินผู้ช่วย วิศวกรการบิน นักเดินเรือ และพนักงานวิทยุ จุดเริ่มต้นของการพัฒนา งานพัฒนาที่ใช้ชื่อรหัส 708 เริ่มขึ้นที่เซี่ยงไฮ้ในเดือนสิงหาคม 1970 สำหรับสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศจีน หรือ CAAC เครื่องบินลำนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้เป็นเครื่องสาธิต และช่วยให้ภาคอุตสาหกรรมของจีนได้รับประสบการณ์ในการออกแบบเครื่องบินขนาดใหญ่ และการทดสอบการบิน ค่าใช้จ่ายในการพัฒนา Y10 รวมเป็นเงิน 537.7 ล้านหยวน รัฐบาลจีนภูมิใจในโครงการนี้ โดยอ้างรายงานของรอยเตอร์ที่ระบุว่าหลังจากพัฒนาเทคโนโลยีที่ซับซ้อนสูงประเภทนี้แล้ว เราไม่สามารถมองจีนเป็นประเทศล้าหลังได้อีกต่อไป โครงการนี้ถูกแทรกแซงด้วยการเมืองอย่างหนักตั้งแต่เริ่มต้น เพราะได้รับการผลักดันจากหวังหงเหวิน หนึ่งในกลุ่ม 4 ปรัชญาการชี้นำในช่วงทศวรรษ 1980 คือการปฏิรูปการเมือง เศรษฐกิจ และการเปิดประเทศ ซึ่งเน้นการนำเข้าเทคโนโลยีจากตะวันตก และการส่งออกสินค้าราคาต่ำ ทำให้จีนทุ่มทรัพยากรจำนวนมากไปสู่ภาคการผลิต การวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงในประเทศ ซึ่งวิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์ของเครื่องบินขนส่งขนาดใหญ่ที่พัฒนาขึ้นในจีนโดยอิสระนั้น ได้รับการประกาศมานานแล้วโดยประธานเหมาเจ๋อตุง โดยต่อมาในปี 2006 โปรเจกต์ที่คล้ายคลึงกัน ซึ่งมีเป้าหมายการออกแบบเครื่องบินโดยสารขนาดใหญ่ที่ปรับปรุงใหม่ ก็ได้ถูกนำไปใช้ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมฉบับที่ 11 และเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จของเจ้า Comac C919 ในปัจจุบัน การพัฒนา Y10 ยังคงดำเนินต่อไปตลอดช่วงทศวรรษปี 1970 โดยส่วนใหญ่แล้วอิงตามคุณลักษณะและการออกแบบของเครื่อง 707 และ 720 ของบริษัทโบอิงแต่ได้รับการออกแบบและสร้างขึ้นในประเทศจีน เครื่องบิน Boeing 720 เป็นเครื่องบินรุ่นสั้นกว่าของ Boeing 707 ออกแบบมาเพื่อเที่ยวบินที่มีความจุน้อยกว่า และบินบนรันเวย์ที่สั้นกว่า เครื่องบินรุ่น Y10 ของจีน มีความจุผู้โดยสาร และขนาดโครงเครื่องใกล้เคียงกับเครื่องบินรุ่น Boeing 720 มากกว่า แต่เครื่องบินรุ่น Boeing 707 ก็มีขนาดลำตัวใกล้เคียงกัน โดยเครื่องบินรุ่น Y10 มีความยาวลำตัว 42.9 เมตร เมื่อเทียบกับเครื่องบินรุ่น Boeing 707-320 ที่มีความยาว 46.6 เมตร และเครื่องบินรุ่น Boeing 720 ที่มีความยาว 41.7 เมตร ถือว่ามีความใกล้เคียงกันมาก แน่นอนว่าเครื่องยนต์คือหัวใจสำคัญของการออกแบบเครื่องบิน ตามแผนคือการใช้เครื่องยนต์ที่พัฒนาและผลิตในประเทศจีนเอง จากบริษัท Aero Engine Corporation of China หรือ AECC ซึ่งเคยสร้างเครื่องยนต์สำหรับเครื่องบินที่ผลิตในประเทศมาก่อนหน้านี้แล้ว โดยส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องบินทหารขนาดเล็ก โดยมองไปที่เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ต WS8 จะถูกนำมาใช้กับ Y10 แต่ในที่สุดก็ไม่สำเร็จ ดังนั้น Y10 จึงได้เปลี่ยนแผนกลับไปใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟน Pratt & Whitney JT3D แบบเดียวกับที่ใช้ในเครื่อง Boeing 707 มาเป็นเครื่องทดแทนในโครงการนี้ เครื่องต้นแบบนั้นมีความเร็วสูงสุด 526 นอต หรือ 605 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ 974 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วสูงสุดในการเดินทางคือ 496 นอต หรือ 917 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยการปฏิบัติการสูงสุด 4,300 ไมล์ทะเล หรือ 8,000 กิโลเมตร เพดานบิน 44,50 ฟุต ท้ายที่สุดมีการสร้างเครื่องบิน Y10 เพียง 3 ลำเท่านั้น โรงงานผลิตเครื่องบินเซี่ยงไฮ้เปิดตัวเครื่องบินทั้ง 3 ลำนี้ในฐานะเครื่องต้นแบบ เครื่องบินทั้ง 3 ลำนี้ใช้สำหรับการทดสอบการบิน โดยหนึ่งในนั้นใช้สำหรับการทดสอบภาคพื้นดินแบบคงที่ และไม่มีการผลิตออกมาใช้ในเชิงพาณิชย์อย่างเป็นทางการอีกเลย ทั้งนี้สาเหตุเกิดจากทิศทางและสถานะของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งชาติ หรือ CAAC ในขณะนั้น เป็นทั้งผู้ควบคุมดูแล และผู้ดำเนินการผูกขาดในช่วงเริ่มต้นของอุตสาหกรรมการบินของจีน CAAC มองว่าการวางแผนและพัฒนาเครื่องบิน Y10 ของเซี่ยงไฮ้ใช้เวลานานมาก และในที่สุด CAAC ก็ได้จัดหาเครื่องบินจากประเทศอื่น ๆ ไปแล้ว เมื่อถึงเวลาที่เครื่องบิน Y10 ขึ้นบินในปี 1980 ทาง CAAC ก็ได้ใช้งานเครื่องบินหลายประเภทแล้ว รวมถึง Boeing 707 อย่างน้อย 10 ลำ ตั้งแต่ปี 1973 และเครื่องบินควอเจ็ตอิลยูชิน IL-62 ของโซเวียต จึงมองว่าไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องบิน Y10 อีกต่อไป และโครงการนี้ก็ยุติลงในที่สุด แน่นอนว่าในปัจจุบัน การพัฒนาเครื่องบินในประเทศจีนได้กลับมามีบทบาทอีกครั้ง การพัฒนาเครื่องบินสมัยใหม่เริ่มต้นขึ้นด้วยเครื่องบินใบพัดเทอร์โบคู่ CRMA 60 ในช่วงต้นทศวรรษปี 2000 จากนั้นเครื่องบินเจ็ตภูมิภาคอย่าง Comac ARJ 21 ก็ได้ขึ้นบินครั้งแรกในปี 2009 และเริ่มให้บริการในปี 2016 โดยเครื่องบินกว่า 100 ลำถูกส่งมอบให้กับสายการบินหลายแห่งในจีน รวมทั้งสายการบินต้นทุนต่ำอย่างทานูซ่าของอินโดนีเซีย หลังจากนั้นความสำเร็จของจีน ในการสร้างเครื่องบินเจ็ตโดยสารขนาดใหญ่ C919 ของโคแมกก็ได้เริ่มให้บริการครั้งแรกในปี 2022 และยังมีอีกหลายลำที่กำลังจะเปิดตัว โดยมีแผนจะสร้างเครื่องบินอีกหลายแบบ ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ เพื่อให้ทันต่อการแข่งขันในตลาดเครื่องบินพาณิชย์ของโลก ที่มีความต้องการเครื่องบินโดยสารเพิ่มมากขึ้นตลอดเวลา ในปัจจุบันเครื่องบินลำตัวกว้าง C929 ได้รับการพัฒนาโดยร่วมมือกับ UAC ผู้ผลิตเครื่องบินของรัสเซีย และขณะนี้โครงการกำลังอยู่ระหว่างการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่รัสเซียถอนตัว โดยอาจมีความล่าช้าเกิดขึ้น แต่ความทะเยอทะยานของจีนในการพัฒนาอุตสาหกรรมการบินภายในประเทศยังคงมีอยู่ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับประวัติของเจ้า Shanghai Y10 เครื่องบินโดยสารขนาดใหญ่ของจีนที่ไม่มีโอกาสได้เฉิดฉายบนท้องฟ้า แต่ก็เป็นก้าวสำคัญที่ต่อยอดอุตสาหกรรมการบินของจีนในปัจจุบัน ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ Subscribe แชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วย ขอบคุณที่รับชมครับ